เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ประธานโอวาทและเปิดการประชุมปฏิบัติการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขหนกลาง ประจำปีพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบออนไลน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting และ Facebook จากนั้นได้มอบโล่รางวัลวัดต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการประจำปีพุทธศักราช 2563 รวมทั้งมอบราตั้งคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประจำหนกลาง ก่อนที่จะมีการบรรยายพิเศษเรื่องแนวปฏิบัติโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประจำปี 2564 โดยพระธรรมรัตนาภรณ์ ประธานคณะกรรม ขออภัยครับ ประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และบรรยายพิเศษเรื่อง หลักเกณฑ์และตัวชี้วัดการประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประจำปี 2564 โดยพระสุธีรัตนบัณฑิต อนุกรรมการและเลขานุการโครงการ และในการนี้นางสาวสุวรรณีแก้วมณี ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และนายสุเทพ ผู้รัตนโอภา ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนสถาน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยครับ